เห็นหลายคนคอมเมนต์ว่าโอ้ย
เออ
สไตล์นี่ปล่อยแต่สไตล์เก่า ปล่อยแต่เพลงแบบเก่าแนวเก่าแนวเก่า
สไตล์นี้เฮารู้สึกว่ามันฟังแล้วมันฟังได้เรื่อยๆผู้ใหญ่เด็กน้อยผู้เฒ่าผู้แก่ฟังได้เบิดเนาะบ่น่าเบื่อแล้วก็เพลงแท็บมีอยู่เดี๋ยวสิเฮ็ดกันเดือดๆเลย
อ่าคันยอดวิวมันขึ้นเฮาก็จะเฮ็ดตลอดเนาะ
โย
เดือดแน่นอนแบบ
ลองลองอ่ะเอา
ลูกเคยใส่มอง on the trap อ่ะกูนะมักสแก็บเย่
เอ เอเอาเบิ่งจักท่อน
บ่ได้แงนแงนมันมัน
มองจะตาแดงแงนแงน
บ่ได้แงน บ่ได้เออ
เดี๋ยวสิให้กูโซ่โซ่แบบ
โซ
โซ่เอิ้นว่า skill การแรปแบบ
สู้หยังเกาะ
โซโฟม
โฟนะ
โซโฟม
โฟรโฟร
เย่
โฟโฟ
โฟรโฟร
โฟย่อ
โฟมโฟมล้างหน้า
กูบ่มักแงนแงนกูบ่มักบิดแต่หากว่ามึงข้องใจเออ ให้เลยพวก stupid
ไอ้บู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 
สวัสดีกิ้งตึงสวรุงกิ้ง
บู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 
ไอ้หยังวะ
ตาเจเด้
เสียงใหญ่เด้
แต่ก่อนข่อยขี่ท่อดัง
อ๋อ
แต่ตอนนี้ท่อบ่ดังแล้วเอาไปเปลี่ยนท่อแล้ว
อ๋อเดี๋ยว
จะจอยกัก
โอ้ฟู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 จะจวดจวดจวด
เออจอยยึด
บูบุ้มบูบุ้มโอ้ชาร์จ
อายมันบ่รอ
no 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 no
มันมีท่อนหนึ่งเด้ในเพลงนั่นนะ
no no
ไอ
จื่อบ่วะ
no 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 no
บ่รอ แต่พอไอดัง แต่พอไอดัง
บ่ ตัวมันแรปอ่ะนะ เอ้าตัวมันแรปยังวะ
เป็นยัง
เดี๋ยวเพลงหนาเอาเสียเนาะ
ไม่หมออีจังหั่นน่ะ
พรีเซนต์
ฮะ
ตัวมันไม่หมออีจังหั่นน่ะมันแรปตาเจนะเพลงกับประกบนำหั่นนะ
no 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 no
ตอนเขาห้อง
เพลงกับประกบหั่นน่ะ
อ๋อ เนี่ยวะลืมละ
อีหยังวะ
เอาอะ
ไม่หมออีหยังวะ
เดี๋ยววะ โอ้ยอย่าเถอะ
พวกกูมีแต่โอ้ อย่าแหละ
no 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 เฮ้ยเฮียนแรปตั้งแต่ว่าท่านเนี่ยวะ
มุมหนาน้องจะได้บ่
อืม
บ่จื้อ
นั่งนางเอกก่อนไหม
ตอนนี้ก็ถ่ายลิปซิงค์แล้วนะท่านผู้ชม นี่ก็เป็นอ่า
แถวถือสอนดู
ชุดลาว นางเอกใส่ชุดลาวนะ แต่นักฮ้องใส่ชุดพม่า
ถ่ายนางเอกก่อนคนเดียว insert เก็บเก็บ insert นางเอก
เพลงกันบ้างอ่ะ
นี่
แบ็คแพ็ควะ
ฮะ
เพลงแบ็คแพ็ค
บุรียัง
บุรี
คอยบุรีนี่ใส่
คนมองว่ากูไม่ดีแต่ดูมึง
ไม่ดีนะคุณ
บุรีไปบุรีไหน
เดี๋ยวเขาด่านะ
บุรียัง
โอ้โหแม่งแม่งยังนี่
เอาเอาเอาไหมไหม
เอ๊ะ ไล่
เอ้ยเต้นได้หัน
เออไม่ไม่จะยิ้ม มันไม่จะยิ้มแบบคือเฮามาวัดนะ
อือหือ
คือไทยเกิดมาอินเสือตัวนางงามอะนะ
โอเค ครับแบบแนมแนมเบิ่งแล้วก็หนึ่งก็มายิ้มสินะประมาณนี้
ชูเป็นแน่มึงกดนอกจะได้เลย
บ่โอ้ยบักนี่ก็อ้อยอยู่ฝนสิบ่
เกี่ยวยังเกี่ยวยังกับกูบอกฝนตก
โทษเด้อน้องเด้อ
อ่าหันหันหันโอ้โหเอ้ย
เอาความจริงกะ
โอ้บ่แม่นมึง
เอา ปกติข่อยถ่ายพรีเวดดิ้งข่อยก็เซ็ตอันนี้บักบิ๊ก
มึงเอามึงออกมาถือ
เอ้ยฝนสิตกบักเดียวเราเลย
โอ้โหเอ้ย
เอาละ
เด้อสามสองหนึ่งเอกอย่างเลย
เออเปิดจังหวะเพลงเนี่ยมัน
โอ้
วิววิวนั่งเอกหน่อยนึง